สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ ก็ขอตั้งชื่อว่าเหรียญโปรยทานดอกปุยฝ้ายนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ค่ะ เตรียมริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นนะคะ ความยาวที่ใช้นะคะจะอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดให้ปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งเป็นปลายแหลมค่ะ เวลาที่เราสอดจะได้สอดง่ายๆนะคะ จากนั้นก็จับริบบิ้นทั้งหมดนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเสมอกัน แล้วก็พับทบพับเข้าประมาณ สิบเซนติเมตรค่ะ กดกดบีบๆให้เป็นรอยพับเลยนะคะ แล้วก็แยกออกมาก่อนสองเส้นค่ะ ให้ฝั่งทางด้านสั้นอยู่ทางด้านบนนะคะ ด้านยาวให้อยู่ทางด้านล่างนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะ อ่า ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจะนับเป็นเส้นที่หนึ่ง ขวามือให้นับเป็นเส้นที่สองค่ะ แล้วก็จะเอาเส้นที่สองไปคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามเอามาคล้องเส้นที่สองแบบนี้นะคะ อ่า เส้นสุดท้ายนะคะ ตรงรอยพับตรงนี้ สอดเข้าในรูเส้นแรกแบบนี้ แล้วก็กางออก จากนั้นก็ไปล้วงเอาเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ ดึงให้ล็อกกันเลยนะคะ จากนั้นใส่เหรียญ แล้วก็พับปิดเหรียญนะคะ โดยใช้เส้นสั้นพับปิดเหรียญค่ะ พับทับมาแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับทับแล้วก็สอดเข้าในรูเส้นแรกตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นค่ะ แล้วก็กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาสอดล็อกอีกรอบโดยใช้เส้นสั้นฝั่งขวามือนี้นะคะ สอดล็อกเข้ามาแบบนี้ค่ะ ดึงดึงบีบบีบให้แน่นด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็สอดไปให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็กลับด้านมาค่ะ มาเริ่มพับจากมุมไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ค่อยๆเลื่อนมาที่ปลายริบบิ้นนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้างนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็นมุมแบบนี้ มุมที่สองก็เหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นโค้งนะคะ แล้วก็สอดเข้าที่รูด้านข้างนะคะ จากนั้นก็ดึงค่ะ อ่า นี่นะคะ ได้เป็นมุมแบบนี้สองมุมแล้วค่ะ อีกสองมุมก็พับเหมือนกันนะคะ พับให้ครบสี่มุมค่ะ ค่ะ พับครบทั้งสี่มุมนะคะ ได้ออกมาแบบนี้ อ่า จากนั้นเราก็จะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาซ้อนทับกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ซ้อนทับเรียงกันแบบนี้ อ่า จากนั้นก็ มือขวานะคะ จับริบบิ้นตรงนี้ มือซ้ายประคองที่ฐานนะคะ แล้วเราก็หมุน นิ้วโป้งซ้ายนะคะ กดตรงกลาง แล้วก็หมุนไปดึงไปกดไปให้แน่นนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ จากนั้นก็ รวบไว้แล้วก็นี่นะคะ รูที่เราจะสอดนะคะ แล้วก็ปล่อยมาก่อนหนึ่งเส้นแบบนี้ จากนั้นก็จับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วเราก็สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดสอดยากนะคะ เราใช้ที่หนีบที่คีบช่วยสอดได้ค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกตรงนี้นะคะ เราก็ดึงเลยค่ะ อ่า ก็จะเป็นกลีบครอบลงไปแบบนี้นะคะ มุมที่สองก็เหมือนกันค่ะ จับโค้ง แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ อ่า นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกทางด้านล่างด้านหลังนะคะ เราก็ดึงให้เข้าที่ค่ะ ได้แล้วนะคะ สองมุม อีกสองมุมก็พับเหมือนกันเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นดอกกุหลาบขนาดเล็กแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านมาทางด้านหลังนะคะ เราก็จะมาตัด ริบบิ้นนะคะ ฝั่งทางด้านขวาเนี่ยนะคะ จะมีซ้ายขวาเนาะ เราจะตัดฝั่งทางด้านขวาออกนะคะ อ่า ตัดไปทั้งสี่มุมเลยนะคะ นี่ค่ะ เราตัดแล้วนะคะ ก็กลับด้านมาทางด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มริบบิ้นกันนะคะ อ่ะ ก็จะใช้เป็นสีขาวนมแบบนี้นะคะ ความยาวที่ใช้จะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ตัดปลายริบบิ้นให้แหลมทั้งสองฝั่งนะคะ อ่ะ เราก็จะเอานำมาต่อตรงนี้ค่ะ ใช้ที่หนีบที่คีบช่วยนะคะ ถ้าสอดยากเนาะ นี่นะคะ ก็จะต่อทั้งสี่มุมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวนาจะต่อทีละเส้นนะคะ จะได้มองชัดๆเนาะ อ่ะ ก็จับริบบิ้นบิดพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งนึงแบบนี้ จากนั้นเราจะมาสอดเข้ารูตรงนี้นะคะ รูตรงกลางตรงนี้ นะคะ ก็ค่อยๆจับกลีบประคองกลีบให้เข้าที่นะคะ อ่ะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกทางด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดกลีบให้เข้าที่นะคะ อ่า นี่นะคะ ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้ มามุมที่สองค่ะ ก็ต่อริบบิ้นเข้าไปค่ะ ต่อเข้าไปทางด้านหลังกลีบตรงนี้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ จับริบบิ้นนะคะ บิดพับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดเข้ารูตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆจัดกลีบแล้วก็ค่อยๆดึงให้เข้าที่นะคะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เนาะ เข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ค่อยๆจัด เนี่ยนะคะ ค่อยๆจัดกลีบแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึง อ่า นี่นะคะ ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้สองมุมแล้วค่ะ อีกสองมุมก็พับเหมือนเดิมเลยค่ะ พับให้ครบสี่มุมนะคะการสอดมุมสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ เราจะสอดเข้าข้างหน้ากลีบแรกนะคะ นี่นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ เหมือนเดิมมาค่ะ ใช้ที่หนีบที่คีบช่วยสอดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสอดยากนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นแหนบได้ค่ะ ค่ะ ปลายริบบิ้นก็ไปโผล่ออกด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ อ่า แล้วก็ค่อยๆจัด แล้วก็ค่อยๆดึงให้เข้าที่นะคะจากนั้นนะคะ เราก็มาพับกลีบด้านนอกกันต่อนะคะ นี่นะคะ เราจะพับ พับทับปิดตรงขอบสีเขียวตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บิดทับมาแบบนี้ อ่า จากนั้นก็ บิดขึ้นมาทางด้านบนแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ จับบิดพับแบบนี้เนาะ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็มาสอดเข้ารูตรงกลางนะคะ รูเดียวกับที่เราสอดขั้นตอนเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือสอดเข้าด้านหลังกลีบดอกที่อยู่ตรงกลางนะคะ อ่า ปลายริบบิ้นก็จะไปโผล่ออกตรงด้านหลังสุดเลยนะคะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ อ่า จากนั้นเราก็ค่อยๆเนี่ยค่ะ ค่อยๆจัด ให้ครอบลงไป แล้วก็ประคองไว้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ อ่า ได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มุมแรกได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะครอบตรงมุมสีเขียวไปหมดเลยนะคะ ก็จะเห็นเป็นแค่ กลีบสีขาวๆเนาะ อ่ะ ต่อมามุมที่สองเหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นเนี่ยค่ะ ปิดสีเขียวด้านข้างไป แล้วก็บิดขึ้นมาทั้งด้านบนแบบนี้ แล้วก็มาสอดเข้ารูตรงกลางนะคะ ใต้กลีบตรงกลางตรงนี้นะคะ สอดยากก็ใช้ที่หนีบที่คีบในการช่วยสอดนะคะ จะได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะ ตอนดึงเราก็ค่อยๆประคองกลีบด้านข้างด้วยนะคะ นะคะ ค่อยๆจับ แล้วก็ประคองไว้ แล้วก็ค่อยๆดึง อ่า ได้แล้วนะคะ สองมุมนะคะ แบบนี้ อีกสองมุมก็พับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบสี่มุมนะคะ อ่า นี่นะคะ เราพับครบสี่มุมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาตัด ริบบิ้นที่เหลือเกินๆตรงนี้นะคะ เราตรงนี้เราตัดแต่งตามชอบตามอุปกรณ์ที่เรามีเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอกปุยฝ้ายนะคะ สีสันสวยงามแบบนี้นะคะ เป็นสีทูโทนแบบนี้เนาะ อ่ะ ก็ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ หรือว่ายังไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือใครจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะ ค่ะ ก็จะ ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่ เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ